สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะมารีวิวครีมให้เบิ่งนะคะครีมตัวนี้เราใช้เองนะคะจะเป็นครีมบีร่านะคะเพราะว่าแบบหลายคนเจอคำถามแบบว่าหลายหลายคนแฮงที่แบบถามว่ามันใช้ดีอีหลีบ่มันขาวอีหลีบ่จั่งซี้นะคะก็ก็ขาวนั่นแหละเพราะว่าเราก็แต่กี้อะเนาะเราก็เป็นคนดำแหมทุกคนแล้วเราก็มาเจออิหยังที่มันแบบว่าถูกใจอะนะเราใช้แล้วมันก็ขาวอะเนาะ แล้วเราก็เลยแบบว่าอยากมาแชร์ให้เบิ่งดีกว่า อันดับแรกเดี๋ยวให้เบิ่งเนื้อครีมก่อน อันนี้เป็นครีมที่เราใช้แล้วนะคะทุกคนมันก็สิหมดแล้วเนาะ มันก็สิแนมบ่เห็นดอกเดี๋ยวเราสิเอาให้เบิ่งก็สิทาให้เบิ่งเลยนะคะสดๆเลย เนื้อครีมแบบว่าไม่เหนียวเหนอะหนะนะทุกคน แล้วก็หอมมากๆด้วย เราชอบมาก อ่ะเราก็ทาไปเลยนะคะ คำถามที่เจอหลายที่สุดนะคะ จะเป็นแบบว่าใส่โดนส่ำใด ใส่โดนส่ำใดนี่แหละจะเจอหลายที่สุดว่าถึงมันจะขาวนะก็บอกเลยว่าแบบขึ้นอยู่กับสภาพผิวคน อย่างเช่นตัวเขาเองเนี่ย แต่ก่อนน่ะก็เป็นคนดำนะคะเราก็ใช้มาแบบว่าประมาณเดือนสองเดือนน่ะ แต่ว่าต้องใช้ต่อเนื่องนะทุกคนนะคะ ต้องใช้ต่อเนื่องนะคะ ถึงมันมันถึงจะเห็นผลนะเนาะ ตัวนี้เราชอบมากเลย love love ถ้าใครสนใจนะคะก็ inbox มาได้เลยนะคะ หรือว่าจิ้มไปที่ตะกร้าหน้า TikTok ได้เลยจ้า เพราะว่าสินค้าพร้อมส่งนะ พร้อมส่งตลอด พร้อมส่งความสวยให้ทุกคนนะคะ นี่แนะนำตัวนี้แนะนำมากๆนะคะ หอมกลิ่นหอมด้วยนะคะ